เหนื่อยจนท้อใจ หลับทั้งน้ำตา เธอคงอยากฝัน จินตนา เห็นเพียงความสุข ใน นั้น เหนือชีวิตจริง เธอไม่เคยสม ดัง ฝัน ทุ่มเทเท่าไรไม่เคยสำคัญ สิ้นหวังเหลือเพียงความมืดมน แต่รู้ไหมว่าเธอคือความหมายให้คนหนึ่งคนนี้ยังหายใจ เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่สำหรับฉันเธอมีค่ามากกว่าใคร ในความเล็กน้อยที่เป็นเธอนั้นยิ่งใหญ่ เพียงพอต่อหัวใจ
คันนี้นะครับเป็นรถตอนเดียวนะครับ ประตูนั้นเป็นเสียงกลางขนาด สิบ นิ้วนะครับ ติดตั้งที่ปลายประตูผลิตภัณฑ์ จี ที เอ็กซ์ นะครับผมตู้หลังเบาะนะครับ สิบสอง นิ้ว เอ็กซ์ อาร์ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วน Power Amp นะครับ ขับเสียงกลางทั้งคันเนี่ยนะครับ แล้วก็ขับตู้ mobile ด้วย แล้วก็ขับ tweeter ด้วยนะครับ Power Amp ตัวเดียวนะครับ สองร้อยจุดสี่ นะครับ ผลิตภัณฑ์ จี ที เอ็กซ์ ปรับจูนด้วยระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น dsp goldhorn ครับนี่เลย ไม่มี pre นะครับคันนี้ ส่วน Power Amp ขับ sub นะครับ เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยจุดหนึ่ง ดี นะครับ ตู้ mobile บาร์บัสเรคคอร์ดนะครับ ติดตั้งในตู้ทึบนะครับ สามารถที่จะถอดเก็บได้นะครับ สนใจงานติดตั้ง นะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ คุณภาพเสียงระดับ นะครับ audiophile แบบนี้นะครับ เสียงเพราะสมจริง Ks sound เท่านั้นนะครับ